สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง ครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel วันนี้เราอยู่ที่หลัง ศาลปู่ตา หรือศาลตาปู่ ข้างวัดเกาะกระชาย วันนี้เราจะพามาชมธรรมชาติว่าธรรมชาติมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะจะมี กล้วยอยู่เลยเรามาดูว่า จะมีกล้วยพันธุ์อะไรบ้าง หรือว่าตามกระแสเขาว่าดูดูซิจะมีกล้วยด่างไหม วันนี้เราจะพาไปชมนะครับ ว่า ดูทิวทัศน์รอบ ธรรมชาตินี้เป็นยังไงบ้าง เรามาดูกล้วยว่าเป็นยังไงบ้างครับ มดเยอะครับช่วงนี้ ครับต้นแรกก็มาเจอแล้วครับ ต้นแรกครับ ต้นแรกกล้วยต้นแรกก็ ดูเองนะครับว่า เป็นอย่างไรครับนี่กล้วยต้นแรก ส่วนต้นที่สองก็ออกปลีแล้ว วันนี้ พากันสำรวจกล้วยดูว่า กล้วยมีพันธุ์อะไรบ้าง หรือว่า ตาม กระแสที่บอกว่ามีกล้วยด่างที่จริงกล้วยด่างไม่ใช่หาได้หาได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าเราจะพามาชม กล้วย ว่ามีความหลากหลาย เป็นยังไง อันนี้เราเจอน้อง เจอน้องงูเขียว เห็นไหมครับ เห็นน้องงูเขียวไหมครับ เห็นน้องงูเขียวไหมครับ น้องเขียวก็เลื้อยอยู่นะฮะ เขียวพระอินทร์ด้วยนะฮะ เห็นน้องงูเขียวพระอินทร์ด้วย เห็นนะครับ เห็นน้องงู เห็นน้องงูเจอน้องงูเขียวพระอินทร์ด้วยครับ นอกจากเราเดินถ่ายกล้วย เจอน้องงูเขียวพระอินทร์ นะฮะ คงจะหากินเหยื่อหา อาหารของเขาเนาะ วันนี้ เรามาชมสวนกล้วย มาสำรวจกล้วย มาเจองูเขียวพระอินทร์แล้ว ตัวก็น้องงูเห็นนะฮะ เห็นนะครับ ทุกท่านที่ไม่ชอบงูหรือชอบงูก็ให้ศึกษาธรรมชาติ วงจรของธรรมชาติที่เขา เป็นวิถีชีวิตของการหากินของเขา เรา ตามหากล้วยด่าง แต่มันไม่ด่างแต่มาเจองูครับ เห็นไหมครับ เป็นงูเขียวพระอินทร์ด้วยครับ แต่ว่างูหลายๆท่านจะเกลียดแต่ว่านี้เป็นงู งูเขียวพระอินทร์นี่ก็เลื้อยเลื้อยเลื้อยไปแล้วครับ น้องงู ให้ชม ชมน้องงูครับ ชมน้องงูนี่ฮะ ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเห็นนะฮะ น้องคุ้นมากครับ น้อง น้องไม่กลัวเลยครับ น้อง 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 น้องไม่กลัวคนเลยครับ ฟากนู้นก็ ฟากนั้นก็เป็นกล้วยครับ แต่เราเดินไปไม่ได้ เพราะมันจะรกหน่อย มองไกลๆสำหรับการมาสำรวจ หากล้วยด่างก็คงจะลำบากหน่อย แต่ว่าเราชมน้อง น้อง น้องงูไปก่อน น้องงูครับ ครับ โอ้ ยุงนี่เยอะมากครับ นี่ครับ ให้ชมน้อง ชมน้องงูเขียว เขียวพระอินทร์นะไอ้เหมียวดูดิเหมียวเหมียวดูดิ เจอไหม อ่ะ น้องเขียว เขียวพระอินทร์ ไม่ยอมไปไหนเลย ไม่ยอมไปไหนเลยเห็นไหมครับ น้องไม่ยอมไปไหนเลย เลื้อยไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่ายุงเยอะมากครับ เราเดินเข้าไปไม่ได้เพราะว่า มีน้องงูอยู่ด้วย แล้วก็ป่ามันรกครับ ก็ให้ดูห่างๆว่า วันนี้ ว่าจะมาชมพาหาค้นหากล้วยด่างก็ เข้าไปไม่ถึงครับ ก็คง ให้ดูธรรมชาติแล้วกันครับ เป็นไงเหมียว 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 ไปไหนแล้วไปแล้ว งูงูเขียวพระอินทร์ไปนู่นขึ้นขึ้นต้นไม้ไปแล้วครับ สำหรับน้องงูเขียวพระอินทร์ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ป้าเป็นไงไปแล้ว เป็นไง ง่าย โอ้น้องขึ้นต้นไม้ไปแล้ว จูดครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พาชมธรรมชาติ ข้างศาลตะปูหรือศาลปู่ตา แล้วก็มีป่ากล้วยของทางวัดเกาะกระชายแล้วก็ ติดกันก็เลยพามาชมแล้วก็มาเจอน้องงู เขียวพระอินทร์กำลังขึ้นต้นไม้อยู่นะครับ ก็ขอ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรหอมดินด้วยกันนะครับพบกันใหม่ว่าคลิปต่อไปเราจะ เรื่อง จิปาถะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังก็จะนำเสนอต่อไปนะครับก็ติดตามต่อไปนะครับปูนปูนท้องฟ้าสดสดใสวันนี้หลังจากเมื่อคืนฝนตกครับสวัสดีครับ